อาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกคนค่ะ ค่ะ พวกเรากลุ่ม ENIAC มีสมาชิกในกลุ่มดังนี้ค่ะ 1. นายศรีคเนศคำชัย 2. นายสุเมธนนทภา และดิฉันนางสาวชุติมาโลกลางค่ะ ค่ะสำหรับกลุ่มพวกเรานะคะทำรายงานเรื่องแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์กับการศึกษาไทยค่ะ ค่ะสำหรับหัวข้อที่เราจะศึกษามีดังต่อไปนี้ค่ะ 1. ความหมายของแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์ 2. ลักษณะของแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์ 3. บทบาทของแท็บเล็ตกับเทคโนโลยีและการศึกษาค่ะ ค่ะสำหรับหัวข้อแรกนะคะ ความหมายของแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์ค่ะ แท็บเล็ตคอมพิวเตอร์ก็คือคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลชนิดหนึ่ง ที่มีขนาดเล็กกว่าคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กค่ะ และมีหน้าจอเป็นระบบสัมผัส ปรับหมุนได้ตามอัตโนมัติค่ะ ระบบปฏิบัติการเป็นระบบ Android iOS และ Windows ค่ะ และมีการเชื่อมต่อเครือข่ายอินเทอร์เน็ตโดยใช้ Wi-Fi ค่ะ ค่ะสำหรับลักษณะของแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์นะคะ แท็บเล็ตคอมพิวเตอร์ในปัจจุบันนั้นมีหลายค่าย พัฒนาและปรับปรุงระบบปฏิบัติการที่ปรับมาจากโทรศัพท์จำพวกสมาร์ทโฟนค่ะ ค่ะสำหรับบทบาทของแท็บเล็ตกับเทคโนโลยีและการศึกษานะคะ ค่ะเทคโนโลยีการศึกษานั้นได้มีการประยุกต์ใช้สอดคล้องกับการศึกษา โดยจะทำให้ผู้เรียนนั้นมีความสนใจค่ะ
ครับสำหรับหัวข้อต่อไปนะครับ ปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการใช้เทคโนโลยีกับการศึกษานะครับ การนำเทคโนโลยีแท็บเล็ตนะครับ เข้ามาใช้เป็นสื่อทางการศึกษา เป็นถือว่าเป็นโอกาสที่จะนำให้ผู้เรียนเข้าถึงข้อมูลและประโยชน์ได้อย่างรวดเร็วครับ และหลากหลายข้อมูลที่หลากหลาย แล้วก็สภาพแวดล้อมทางด้านเทคโนโลยีกับการศึกษา จากความเจริญก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยี การสื่อสารในปัจจุบันนะครับ ได้มีการเข้าถึงข้อมูลในรูปแบบดิจิตอลทางด้านระบบออนไลน์และออฟไลน์ ผ่านทางช่องทางสื่อสารในระบบเครือข่าย เช่น ระบบสัญญาณ Wi-Fi ระบบสัญญาณ 3G และอุปกรณ์ต่างๆ ทำให้ผู้สื่อสารรับส่งข้อมูลได้อย่างรวดเร็วครับ
ครับสำหรับข้อดีข้อเสียของแท็บเล็ตครับ แท็บเล็ตจะช่วยสร้างความเท่าเทียมทางการศึกษาให้กับเด็กไทยนะครับ และจะทำให้ผู้เรียนหรือครูเข้าถึงสื่อมัลติมีเดียได้อย่างง่ายดายครับทำให้การเรียนเป็นเรื่องสนุกและเข้าใจง่ายขึ้นครับ ข้อเสียของคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตนะครับ เด็กที่เรียนจะอยู่คนเดียว หรือไม่ก็เล่นกับเพื่อนแค่ 2-3 คนนะครับ จะขาดการออกกำลังกายนะครับ และมีปัญหาเรื่องสายตาตามมานะครับ เป็นการปูพื้นฐานให้เด็ก คุ้นเคยกับการเล่นเกมคอมพิวเตอร์นะครับ ขอบข่ายการใช้แท็บเล็ตเพื่อการศึกษา ขอบข่ายจะแบ่งออกเป็น 3 หัวข้อนะครับ ก็คือ การใช้คอมพิวเตอร์พกพาสำหรับงานบริหาร งานวิชาการและงานบริการนะครับ สำหรับกลุ่มเราก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ